เฮ้ยนี่ ฮบจ้าฮบโจ นี่คือการบวกแบบ ลื่น ผมลื่นช่วยผมด้วย เห็นละเฮ้ยโทษ เฮ้ย what's up man วันนี้จ้า อีกหนึ่งตัวขอมันหมาน ไอ้หน้าหล่อแว่นเลแบน สวยงามอู้อู้อู้เกือบตายเกือบตาย โอ้ my god มันอะไรกันครับเนี่ย เราถูกโจมตีอย่างหนัก อีรูตึงหนืดเป็นหมด เฮ้ยชุกชุกชุก ป้าเข้าไปโอ้เรียนเท่ ในที่สุดเราก็ได้เรียน dog tag เท่ๆมาแล้ว หายากมากคือ dog tag ภาค5ไปเลยที่หน่อมแนมมากๆเลย เหมือนขี้เกียจทำอ่ะ Hey what's up man โอ้ย
Ganz ruhig, das wird schon wieder.
โอ้โชเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย โอ้แต่ไม่หมด มันไม่เห็นค่าได้ยังไง หลังเข้า เอาไอ้นี่มันตื่นขึ้นมาเหรอ มันไม่ตื่นโอ้ยเพื่อนโอ้ปึงปังขึ้นมาทันทีโอ้ Where you go man โอ้ มาเจอการต่อสู้ระยะประชิดระดับเทพของข้าพเจ้าเข้าไปไอ้ชิ้นนี่โปรสัตว์ จ้างให้ฉันก็ไม่เชื่อดูดิฆ่าไป72ตาย4มีทุกแมปจริงๆแฮกเกอร์แพ้ ไอ้กูชอบประโยคนี้ว่ะ โอ้ ควายบดไป เอ้าโดนระเบิดด้วย เอ้าสวัสดีจ้าสาวน้อย เอ้าแอนิเมชันค้างเอ้ยผมบั๊ก พระเจ้า โอ้โห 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 บิดคอหอยอันเนี้ย เฮ้ยทำอะไรอะเพื่อน มันนี่อึ๊บป่าเข้าไปหนึ่งที แล้วจุดเนี้ย เราล้อมพวกคุณทั้งหมดแล้ว ตรงนี้เพียบเลย ว้าว มาเลยไอ้แก่ชิมิ โอ้บิดหัวนมหน่อยฟินเลยใช่ไหมจ๊ะ ตาเท่าฟินนะบอกตรง จ้าเฮ้ยนี่ ฮบจ้าฮบโจ นี่คือการบวกแบบ ลื่น ผมลื่นช่วยผมด้วย เสียงมันมีคนว่ะ ตรงนี้เพื่อนเราบูบนี่ไงอยู่นี่ เฮ้ยเพื่อนมานี่โอ้ บิดหัวนมแบบเข้าข้างหลัง ยิงเพลินเลยใช่ไหมจ๊ะโอ้ไอ้แก่ชิมิ คลิปอะไรวะเนี่ย โอ้นี่ เจอหมัดคุกเข้าไป
Hier, Munition für dich.
M1 การแรงของเราก็ยังไม่ทำให้ผิดหวัง จ้วเข้าไปเต็มๆโอ้นี่มาแล้วหายากมากๆที่คนจะเปลี่ยน dog tag นะครับ เนี่ยปกติเขาจะใช้ dog tag ไม่มีลวดลายเหมือนกันผมก็ใช้นะ คือผมเห็นแล้วมันก็ งั้นๆน่ะถ้าเทียบกับ3 4มันเป็นอะไรที่แบบโคตรเท่เลย แต่พอมาภาค5แบบเหมือนขี้เกียจทำอะครับ โอ้มโดนระเบิดยังไม่ตายซ้ำ ตัว อินไซด์อ่ะ สวก เจอโปครับ มึงยิงทะลุพื้นมามึงโคตรเก่งเลย โอ้โห ปาเข้าไป มาจากไหนวะเนี่ย my friend เพื่อนลุกขึ้นมา ไปลุยกันต่อเขาเองเป็นนักบินนี่หว่า แสดงว่าเครื่องตกฮะ <laughs> ก็ว่ากันไป ส่งทิมหลังแอน ดาบปลายปืนนี่อย่างฟินน่ะ โอ้ย เจ้าพลาดแล้วอนาคิน